หยอกเขา
หยอกเขา
หยอกน้อง จักเอื้อยหยอกเขา
อยากเว้านำเขา
อยากเว้านำเขา
อยากเว้านำเขา เป็นอยากเว้านำเขาเนาะ
โอ้ย เว้านำเขา เว้านำเขา อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ หิวข้าวเด้
ไป
นี่ล่ะ
เอ้า แม่เอาข้าวอ่ะ
ยังไม่ได้กิน
ข้าวเม็ดไหน
แม่ยังนะ ยังมาฝรั่ง
ยังไปใหญ่วะลูก
ยังไปใหญ่
กระเด้อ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  อุ้ย มีฟันแล้ว อ่ะ มีฟันแล้ว อ่ะ มีฟันแล้ว
โอ้ มาเป่าไปไกลเถอะเนาะ แม่เอ้ย
ปะนี่เหยียบเองนะ คือปลา
ไอ้เขียดเหยียบเนาะ
ปลาว่างไว้ปลาเหยียบเอง
เอาทิชชู่ไปขั้นมา
แล้วก็เหยียบเองนะป้า เหยียบเท้าเลย ไป
น้อง น้องอยากนั่ง
น้องจะพลิกเหรอ
จะพลิก
อยากนั่งบ่
อยากนอนดินี่
เออ มา น้องมาเมื่อย น้องมาเป็นตะเมื่อยหลายแท้เนาะ น้องเนาะ
ล่ำบ่ลูก
เอ๊ะ
หนูล่ำมาจ้ะลูก เมื่อคืนหนูก็เลยเมื่อยเนาะ
เออ น้องก็เลย
เออ
ลานั่งบ่ลูก นั่งได้บ่
อ่ะ
เออ เวลาเมื่อยจิลูก
จะไปเอาไผตัวสำคัญกันเถอะ
รักตัวสำคัญเอาตัวเอาไป
โอ้ย หยำคือแท้
หยำคือ
เล็กหน่อยหยัง มันหนังไว้
หยำคือ หิวข้าว
เล็กหน่อยหยัง
ปวดเข่าไปนะ
พอพี่อายมาหัวเราะ
พักผ่อนแล้วปาสิเด็ดเต้นนะ
พ่อ
ว่าหนูคันเขี้ยวน้อง
พ่อพี่อายมาอะไรเบาเลย
คันแข้ว
คันแข้ว
กัด กัดแขน
เก้า เก้า
คันแข้วน้องกัดแขนตัวเองเลย
น้อง
เอ๊ะ คานให้ดูหน่อย คานได้หรือยัง
คานให้ดูหน่อย
น้อง
หน่อย คานให้ดูหน่อย คานได้
น้อง
คานให้ดูหน่อย
น้อง
คานให้ดูหน่อย
น้องก็น่ายากเนี่ย
น่ายากเนี่ย มันบ่ค่อยสบายปานใด น่ายาก บ่ค่อยสบาย
กินหลายโพด แล้วก็ต้องเนาะ อันเนาะ เราจะเป็นแดนเซอร์หรือเป็นนักดนตรีลูก อ่ะ ไป ไป เออ ไป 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 ไป
อารมณ์ดียังลูก
เริ่มละ
ดีนะยัง
แก้มนุ่มๆ ใครว่า แก้มนุ่มๆ ใครว่า น้อง
หยอกเขา
หยอกเขา
หยอกน้อง จักเกลือหยอกเขา
อยากบอกน้ำเขา
อยากบอกน้ำเขา
อยากบอกน้ำเขา เป็นอยากบอกน้ำเขาเนาะ
โอ้ยบอกน้ำเขาบอกน้ำเขาออกแอมออกแอมอยู่ หิวเขาเลย
ไป
นี่แหละ
เอ้าไม่เอาข้าวอ่ะ
ยังไม่ได้กิน
ข้าวเม็ดแต่ไหน
แม่ยำนะ ยำมาฝรั่ง
ยังก็ใหญ่มาลูก
ยำไป
แล้วกระเด้อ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 อุ้ยมีฟันแล้ว
นี่ไงถังขยะป้าก็มีนะลูก
อ่ะมีฟันแล้วอ่ะมีฟันแล้ว
ถังขยะป้าก็มี โอ้มาเป่าไปไกลเถอะเนาะแม่เอ้ย
ปนี้เหยียบเองนะคือป่า
ไอเขียดเหยียบซะเนาะเนาะ
ป่าว่างไว้ป่าเหยียบเอง
เอาทิชชู่ไปพันมา
แล้วก็เหยียบเองนะป้า
คือป่าไป
เหยียบติดเท้าเลยไป
อ่ะลุกขึ้นกันเลยลูกเอ้ยลุกขึ้นนั่งบ่
น้อง
เอ้
น้องน้องอยาก
นั่ง
ย
นั่ง
เวลาอยากนั่งบ่
น้องจะพลิกเหรอ
จะพลิก
เวลาอยากนั่งบ่
เฮ้ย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 ไอ้คอไฟ
อยากนอนเลยนี่
เออมาน้องมาเมื่อยน้องก็เป็นตะเมื่อยหลายเถอะเนาะน้องเนาะ
ล่ำบ่ลูก
เอ
ตาที่โตนน้องแท้ เอ๊ะ
หนูล่ำมาจะลูกเมื่อคืนหนูก็เลยเมียเนาะ
เออน้องตาที่โตนนี่
ข้างหน้า เออ
เวลานั่งบ่ลูกนั่งที่ไหนบ่
อันหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อันนั้นอันหนึ่ง
เออเวลาเมื่อยกี่ลูก
แต่ไปเอาไผ่ตัวสำคัญระเบิด
รักตัวทำกันเราโดนเอาไป
โอ้ยยำคือแท้
ยำคือ
เล็กหน่อยหยังมันหนังไป
ยำคือหิวเข่า
เล็กหน่อยหยัง
ปวดเข่าไปนะ
พอพี่อายมาหัวเราะ
พักผ่อนแล้วปาสิเด็ดเต้นนะ
พ่อ
ว่าหนูคันเขี้ยวน้อง
พ่อพี่อายมาอะไรเบาลูก
เอากันคันแก้วกัดกัดกัดแขนตัวเอง
คันแก้ว กะเก้าเก้า
คันแก้วน้องกัดแขนตัวเองเลย
เอ๊ะคานได้ดูหน่อยคานได้หรือยัง
น้อง
คานให้ดูหน่อย คานให้ดูหน่อย
น้อง
คานให้ดูหน่อยคานได้หรือยั
น้อง
งคานให้เข้า คานให้ดูหน่อย
เอ๊
น้อง
คานให้ดูหน่อย
น้องก็น่ายากเนี่ย
น่ายากได้มันบ่ค่อยสบายปานใด
น่ายาก
น่ายากบ่ค่อยสบาย
กินหลายโพสเดี๋ยวก็ต้องเหยียบเนาะ อันเนาะ เราจะเป็นแดนเซอร์หรือเป็นนักดนตรีลูก อ่ะ ไป ไปเออ ไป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 
อารมณ์ดียังลูก
เริ่มละ
ดีหรือยัง
แก้มนุ่มๆใครว่าแก้มนุ่มๆใครว่า น้อง